สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ครับ
ครับ
ถ้า FC มากินอันนี่ครับ ถ้า FC กินตำปลา ตำปลามาน้อง
แม่นครับ
ครับ ครับตำปลา FC นี่มาจากบ้านไหนกันเนาะ
บ้านขามครับ
บ้านขามซึ่งบ้านขามก็อยู่แถวเขตกาฬสินธุ์บ้านผมแหละครับเขตอำเภอยางตลาดนะแม่นมาน้อง
แม่นครับ
ครับมื้อนี้ครับFC มาจากบ้านขาม มากินตำนี่น้ำกันครับมาพี่น้อง นี่ครับตำปลาครับผมโอ้ย มาเสียบเหมือนกันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ เอาเลยน้องจัดการนะ
ไอ้ไอ้เปิดก่อนเลยไอ้
เดี๋ยวผมเปิดก่อนมาได้ ตำปลาตำปลาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กินช้อนเคยถนัดช้อนนี่มา ครับตำปลานี่ซื้อมาจากบ้านนั่นมาน้อง
แม่นครับ
ครับ
ครับลงทุนมาไก่แล้ว ซื้อมาจากบ้าน อันนี้หมูกับมาน้ำได้ครับเด้อแต่ว่าเพิ่นนั่น ว่าเขากล้องน้ำมาซื้อ <laughs> นั่งถานี่นะ <laughs> นะครับเอาละครับผม ตามเลยข้างหน้า ครับสุดยอดเลย เอา ตำปลาขอบปุ่นครับขอบปุ่น
นี่มันกินพริกบ่ได้ครับ มันบ่ได้กินน้ำหมู
ว่ะ อ๋อเด้อ
เอาแบบโดะสด
บ่ครับ บ่ก็กินแล้วมันแสบท้องครับมันแสบร้อนวาบๆเลยครับ
มา
นั่นเนาะ
ครับ
เอามา
มันเห็นตัวนั่น อันนั้นบ่มากินน้ำกันมาน้อง โอ้ใช่บ้านเดียวกันบ่
แม่นครับ
แม่นครับ
ใช่บ้านเดียวกันมาเยี่ยมมายามกันครับเป็น FC ผมมาละมาขอบคุณขอบใจเป็นหลายๆครับนี่ พวกน้องๆเขาครับเมื่อนี้ โอ้ดีใจหลายครับ <laughs> ถ้าผู้ใดมาเยี่ยมมายามบางทีถ้าอยากให้ผมถ่ายคลิปครับ ลงช่องผมก็ สามารถที่มาเล่นน้ำได้ซื้อมากินน้ำผมได้ครับ ครับ ไม่เห็นหน้าตัวชัดคือปัญญาผมไม่อยู่
ทำไมครับ ต้องซุ่มเอาอีกจังหน่อยเด็ดเลย
ฮะ
ต้องซุ่มเอาอีก จังหน่อยครับของมันจึงเห็นเบิดเลยครับ
แต่เขา ต้องตั้งไกลๆก็นี่คือ อันยับเขามาอีกหน่อยมันก็จะนั่นอยู่มันก็จะเห็นอยู่ เห็นปะยับเข้ามาเลยปะ
ตัวนั่งเบียงขางเนี่ย
ตัวยับเข้ามามันเห็น
เอาแบบ
ตัวยับเข้ามาอีกเดี๋ยวมันเห็นหน้า บางทีมันก็เห็นชัดเห็นหมดทุกคนแล้วบัดนี้ นั่นแหละ
ไอ้ก็บ่กินครับ
เห็นอะไรกินด้วย
บ่ นับปิ้งไก่ด้วยห้อง
แต่ว่า มันก็เว้นนี่ มาช่วงแรกเลยบ่น้อง
นะครับ
อันนี้เที่ยวที่สองครับช่วงนั้นซื้อปิ้งไก่มาฝากบ่
แม่นครับ
เออซื้อปิ้งไก่มาให้ผมกับมาบางได้ใดในช่วงนึง ประมาณช่วงบ่ายๆบ่ายโมงอะแหละ บ่าย2 โมง อันนี้มาอีกรอบนี่นะครับรอบที่สองก็ซื้อตำปลามาเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวกินแล้วไปกินน้ำโคกต่อก็ได้น้อง อันแก้เผ็ด
เอาเผ็ดคือเก่าครับ ของมันสิซาลิงไปเบิดเลย
มื้อนี้มี FC มาประมาณ 5-6 กลุ่มแล้ว6 กลุ่ม7 กลุ่มแล้วมื้อนี้
อันนี้น่าจะเป็นกุ้งสุดท้ายแล้วนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มช่วง <laughs> สุดท้ายแล้วมั้งที่หมู่โตมานี่ แต่ว่าเบิ่งกันว่าสิมาอีกบ่สิลังมาอีกบ่
มาเลยครับ
น้อยครับ
ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์แม่นครับสิมาอยู่ FC น่าสิหลายอยู่ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์มันก็ เขาค่าเรียนหนังสืออยู่
อาจจะไปโรงเรียน
ครับส่วนมากเป็น FC นักเรียนครับมัธยม
ย่างตลาด
ช่วงเรียนปวช
แม่งหลังจากรถถอยห่างเสียไป4,800ว่ะ รถแม่งจะไปกี่ยังไงมันหัก
กองข้างกลาง
แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับรสชาติแซ่บอยู่ เปรี้ยวหวาน
อันเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอามาอีกให้ร้านนึง
เด้
มาซิมครับ
เปลี่ยนร้านครับ
แม่นบ่
นะครับ
อืม
ไม่หลายร้านครับ
บ้านบ้านผมมีสามล้านครับ
แม่นบ่
สี
สี่ป่ะ
งั้น เดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งตัว ขาย
อืม
แบบว่าครับ
เผ็ด ตอนน้ำ ตอนน้ำเนี่ย
รถเพิ่นไปได้บ่ล่ะ
เอาอ้ายอันนี้เป็นเฮียนอ้ายบ่
ฮะ
อันนี้เป็นเฮียนอ้ายบ่
แม่นเฮียนอ้ายเฮียนอันอ้ายซื้อ แล้วมันก็นะ ซี่ว่านั่งกินน้ำกัน <laughs> นั่งยืนท่า <laughs> ว่านั่งกินน้ำกัน
ก่อนหน้าวะ
<laughs>
ก่อนหน้า
อันนี้ครับ
อ้ายไหมอ้ายไหม แบบเอาเขาอีก จังหวะเขามันจะเห็นกว่าไหมครับ
บ่ มันก็เห็นอยู่
มาได้ มา
อันนี้ก็บ่ ลูกก็จะไปกินบ่พริกบ่
เผ็ดนี่เผ็ด
แซ่บเลยตำปลา แน่นอนมากครับ ตัว บ้านขามบ้านตัวอ้ายเคยไปบินโดรนอยู่ บินโดรนเล่นชมวิวเล่น รู้จักโดรนบ่
รู้จักครับ
อ้ายบินลอยทางอากาศ อ้ายก็บินเนี่ย
เบิ่งแน่โทรศัพท์ก็ห่างบาดเดียวไฟบ่มีหยังเลย
เอามันคือห่าง
โอ้ย แบต บ่รู้ก็มันขึ้นนี่เดินอยู่ดีๆเปิดบ่ติดเลย บ่มื้อเช้านี้เลยล่ะ อ่านปั๊บ หอยบ่มีหยังเลย
เอาก็ชักจะหาผม
บ่แม่น
คนละเครื่อง
แม่นของข่อยเสียงแม่ข่อยบ่ได้
ตักให้มันตักได้
อ้ายไก่ไผเนี่ยอ้าย
ไก่นี่แหละไก่ นี่แหละไก่ของเข้าเจ้าของพี่น้องอ้าย
เฮ้ย
แถวนี้
อ้ายอาเสาร์อาทิตย์หน้าเฮาต้มไก่มาบ่
เออคืออยู่ปะ
กันไก่เนาะแซ่บ
ใส่ใบซ่าได้หลายเลยสดอู้
เอาบ่ไก่พี่แม่
นั่งกินไปหัวไป
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
เอออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เอามาเฮ็ดอยู่พี่บ่หรือเฮ็ดอยู่บ้านมาเลย
เฮ็ดกะเฮ็ดอยู่พี่ไปนำเลย
เออเฮ็ดแล้วแต่หมู่ตัวเฮ็ดอยู่พี่ก็ได้
มาตอนเที่ยง
เฮ็ดอยู่พี่ก็ได้
ของมาตอนเที่ยงได้กินตอนบ่าย
ก็ใส่กัน4 โมงแลง
ใส่เวลาด้วยกันไกลก็เด่น
ครับ
วัยรุ่นก็หลายเขาวัยรุ่น
เบ้าอยู่หลังบ้านไอ้เลยไปแล่นไปเที่ยวบ่ครับ
เรียน อันนั้นมีลมมันแห้งก็เรียน
หนักบ่ครับหนักบ่
ก็ขึ้นสอดแจ้งอยู่แต่ว่ามันเหมือนบ่ค่อยสอดแจ้งนะมันอันนี้
เสียงงัวแล่นบ่ครับ
บ่แล้วก็เสียกเขียวมันนี่ล่ะ
เอาเสียงหลังกล้วยลองเบิ่งนั่นน่ะ
บ่ขึ้นนักเสียง
ขึ้น อันถ้าว่าฮอดดวงยังไงเด้อ
โอ้ย ยากแท้
เอออ้ายของอ้ายไปลองไปทำคลิปอยู่บ้านผมเบิ่ง friendly บ้านผม friendly
เพิ่นก็เคยไปแล้วเพิ่นไปกินข้าวผัดนั่นเด้
อืมไปอยู่
เขาพัดร้านไผวะ
อันคลองลอยอะ เบิ่งคลิปอยู่
เออ อันคลิปอยู่คลองร้อย
วันที่ 27นั่นไปบ่
ไปบ่วันที่ 27
ไป
ได้ของรถข่อยทันอยู่ แต่ว่าทอนี่ละของข่อยสิหาทอใส่มาใส่
นี่เท้าโยชิโอ้
บ่รู้ว่าเราสิให้ข่อยใส่บ่
ไอ้บ่กินครับ
กินไอ้อิ่มแล้ว เลย กินเลย
ถึงลูกโดดว่ะ
เผ็ด
ที่น้องแปล
น้ำแข็ง
มึงจะแบบ
ได้ตั้งน้ำแข็ง
ถ้าผมไปไหนครับ
3 โมง คือบอก
กินน้ำกินน้ำโคร
ต้องหยุดเรียนกัน
ได้เรียบไหนนะ
เออเห็นเบิดแล้ว
4 3
เช้าเผา
ขอหมุกจีบสาวอยากเป็นนี่เหรอพี่
ไอ้เขาขอมุงจีบสาวเนี่ยไอ้
จีบสาว
ครับ
จีบสาวแบบ
แบบเชี่ยวๆไหมครับ
บอกตรงเลย
แบบผู้เฒ่าเขา
จีบสาวคมๆนั่นแหล้ว
เอามาเลยครับ
คม
คนหนึ่งก้อนเนาะ
1,500ไหมครับ
มุกยังไหน มุกยังไหนโคก
1,500ไง
อ๋อปัญหาเบิดขึ้นวะติ
เมากล่องไว้ว่า
รักนิดเดียวไม่ต้องแต่งถ้ารักจริงใจถ้ารักจริงใจต้องแต่ง
เย้
รักนิดเดียวไม่ต้องแต่งถ้ารักจริงใจต้องแต่ง
แต่งยังครับแต่งเงียบอะครับ
เออ
เดี๋ยวผมหางานบุญผมก่อน เมษาสงกรานต์อะไรนี่แหละ อันเดี๋ยวผมเอาไก่มาสู่กินดอก
เออ
สู้มือ
เอามาเลย เอามาเลยนี่
แล้วอายไปบ่เนี่ย
นะ
อายไปบ่
ไปใช่
หลังสงกรานต์แม่งานบุญผมนะ
แล้วแต่ไปก็ได้
นะครับเพื่อนที่หลัก
มาเป็นเด้อพี่
อุ้ย
เรือเพิ่นก็มี
ไง
เขาพานไปไหม
เอ๊ะ เดี๋ยวมา
งานบุญเนี่ยบ้านตัวเล่นน่ะบัดขามเลยน่ะ
แม่นครับ
เป็นเฮ็ดงานบุญยัง
บุญแจกเขาครับ
โอ้มันจะเข้า
รถแห่บ่
อันยังไม่รู้แต่ว่าอาทิตย์หน้าสิมีรถแห่อยู่แล้ว
มามีบ่
นั่ง บ่ได้รู้กับเมียบอกอยู่
ถือโดดดุเดี๋ยววะ
ซ้อมทำไม
ดู
ไปไหมครับ
แซ่บอยู่แต่เผ็ด
ไม่ซ้อม ไปโดน
มากดีแต่บ่มากมากดี
ซ้อม ไปหมด ซ้อมเดี๋ยว หอบเดี๋ยวนี่ครับ
พี่ไอ้ของ
ครับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณนะครับอิ่มแล้วนะครับขอบคุณน้องๆครับ ที่เพิ่นมาเล่นมายามน้ำผมก็ยินดีต้อนรับเสมอครับผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็ยินดีต้อนรับทุกคนแหละครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณขอบใจน้องๆมากครับที่เป็นมาเล่นน้ำน้องๆเนาะทีนี้ก็
นี่ ครับ
ครับ
คลิปนี้ต้องฝากไว้แค่นี้แหละครับผมได้มี FC ผู้ใดมาเล่นอีกเดี๋ยวสิท้ายเบิ่งอีกแล้วครับผมเอาแบบบรรยากาศทั้งที่ละให้ท่านผู้ชมเบิ่งแก้เหงาไปน้ำกันครับ เนาะครับเนาะ ครับว่ามันยังคึกคืนนะครับไทยกินน้ำกันได้หลายคนเนาะ มันยังมวน บางเที่ยวอาจจะไทยกินผู้เดียวก็มีนะครับจังไดก็ ก็จะว่ากันเอาคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้แหละเนาะน้องเนาะ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย